เดี๋ยวเราไปดูข้าวตอกกันนะพี่ๆเพราะข้าวตอกมันอยู่ข้างนอกไม่รู้มันทำอะไรกับยายเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบักตอกแตกมันเฮ็ดอีหยังอยู่กับยายอยู่ข้างนอกเพราะตอนนี้ป๊าป๊าอยู่ในห้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ไปเลย ตอนนั้นยัน มาตากล่องเลยมาเถอะ ทำอะไรตอกแตก เห็นยัง
เอาล่างกินบ้าง
มึงมันเลยวะ
นี่น้อย
มันมีคนกวน
โอ้
ชอบแกล้ง
ย
ชอบแกล้งพี่สตังค์มาก เห็นสตังค์ไม่ได้ เหมือนเขาเข้าใจว่าตังเป็นโตผู้แล้วเขาต้องค้มสตังค์ตลอด ก็ทำให้เขาไม่ค่อยจะลงรอยกันกับสตังค์
มัน สม
กินนี่ยังวะ
มันเกี่ยวกับกันนี่
กินผู้ใดวะ ขยำขยำ เฮ้ย คือเป็นเซ็งๆว่ะมื้อนี้
นอนเด่นอยู่ผู้เดียวตั้งโดนตั้งนานจนกูลักรับนี้จากนี้
เออ
บัดเพราะไรนี่ลุกขึ้นเลย เมื่อกี้ไอ้เฝ้า
เมื่อกี้บ่เห็นเลยยาย
ปก
เอ้า
เขาเสร็จแล้วคนน่ะ
เห็นว่าอะไรได้บักหลากิ่ง นะ ถ้ายังรักหนาวะพ่อป๋า
กินน้ำบ่
สงจะห่อนห่อนเนาะ ห่อนพอต้มสองตัว เป็นยังไง ทำไมทำแต่สตังสตัง
เห็นว่ามันตัวน้อยก็หุ่นคมเหงมัน
ชอบแกล้งชอบแกล้งพี่สตังเนี่ยชอบแกล้งมาก ขอให้ได้แกล้งพี่สตังมีความสุขนะ
มันดีอย่างไรนะมัน
สตังเขากลัวกลัวข้าวตอกมากเพราะข้าวตอกตัวใหญ่ แต่ข้าวตอกก็ชอบแกล้งพี่เขาดูหนามัน เบิ่งยังวะ
มัน
แย่เลยซื่อๆนึกว่าจะสิโตใหญ่คือบักหลา บักหลาซาดิ มันยังคือเป็นสงเงียบๆไปไง ไปใส่กันเบิดวะ ฮะจอบสตังค์อีกแล้ว อยากให้เห็นอีกนะ
บ่ต้องมาแนม
เห็นบ่ได้เด้ จัดเลยเด้อ
คุ้ม ดีหั่นน่ะ
สิรีบไปใส่ นี่ นี่
บ่ไปนอนในเฮียนคือซุมื้อเว้ยมึงก็ได้
ตอกแตก ตอกแตก มีหูบ่เอาหูมาบ่ เฮ้ยมีอยู่หูเอาไว้กันกลางซื่อ
ต่อ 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 นี่แหละหาบักตังต่อ
ตังอยู่ไหนวะ
ต่อ
ไอ้สตังอยู่ไสวะ
ตังสิเนาะกูจะได้เต้นใส่หม้องใดเนาะนี่ต่อ
เล้งโตกับไอ้สตังก่อน
ต่อ ใส่เอาตังนี้เรา
บอกด้วย ยายบอกมาไอ้สตังอยู่ไสยาย ไอ้สตัง ข้าวตอกเป็นอะไรที่ชอบแกล้งพี่สตังมากเลยนะพี่ ชอบแกล้งพี่เขามากอะ ใช่ไหมข้าวตอก ใช่ไหมชอบแกล้งใช่ไหม เรื่องแกล้งขอให้บอกข้าวตอกถนัด มองอะไร มองหน้าบ้านเพื่อมาวะ มีรถไอติมมาบ่วะ อยากกินไอติมเนี่ยยาย
อ้าเหลียวหาบ่เห็นเลย
ยายซื้อไอติมไหมยาย อยากกินไอติมวะ
เสียงนกคือเสียงดัง
ตอก ข้าวตอก มันมองหาสตัง
นอนนี่แล้ว
ยังเห็นนะ
กูมันเข้าไปในเฮียน
ยังคิดตัว ออกหลาไม่ได้ดอก
ไปในเฮียนได้ เสียงมัน
เป็นไงข้าวตอก เฮ้ยเป็นเซ็งๆไหม
ไป
พี่หมูหยองเขาอยู่ที่เขานะนั่นตรงนั้นที่พี่หมูหยอง
เข้าไปหา อยู่ในเฮียนไป
เดี๋ยวดูเขาตอก
อยู่ในเฮียนยังค่อยเย็นเด้อ
เฮ้ย คือสงงงงว้ายงงนอนไปไปกันนะครับบ๊ายบาย